สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ทำการจัดส่งโรตารี่ เอฟ ที อาร์ สองสองเจ็ดสองนะครับ ให้พี่ชัยรัตน์กลิ่นหอม ตำบลหัวลำอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี นะครับวันนี้เรามาทำการจัดส่งโรตารี่รุ่นสองเมตรยี่สิบที่ลพบุรี อีกครั้งแล้วนะครับปีนี้มา หลายครั้งแล้วนะครับ ดูโดยรอบครับ ครับ Facebook นะครับลง ช่องทางการติดต่อนะครับลงกลึงสันติการช่างนะครับ Facebook โคกหินตั้งแทรกเตอร์กนกวัน เพจ ลง เพจโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ YouTube นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ นะครับวันนี้เรามาดูโดยรวมนะครับสภาพโดยรวม สีสัน นะครับ สวยงามนะครับเป็นสีแบบกลางๆใส่รถไถได้ทุกรุ่นคูโบต้ายันมาฟอร์ดอิซิกิจอห์นเดียนะครับ ใส่ได้ทุกยี่ห้อนะครับ รุ่นสองเมตรยี่สิบลูกค้า เจ้านี้เอาไปใส่ รถไถฟอร์ดเจ็ดเจ็ดนะครับฟอร์ดใส่ได้ทุกรุ่นนะครับฟอร์ดเจ็ดเจ็ดฟอร์ดหกพันหกฟอร์ดหกพันสิบนะครับเพลาเดียวสองเพลา ใส่ได้นะครับ ตัวนี้แต่มีรุ่นใหญ่พิเศษนะครับสองเมตรสี่สิบคือรุ่นที่ใหญ่สุด ตัวนี้จะเป็นรุ่นสองเมตรยี่สิบนะครับ รุ่นรุ่นรองใหญ่ นะครับ หัวเกียร์นะครับเป็นหัวเกียร์แบบใหญ่ ใหญ่พิเศษ รับ รับแรงบิด แรงกระแทกได้ดีเป็นเฟืองแบบเฉียงนะครับ เป็นเฟืองแบบเฉียง โซ่ โซ่ครับอยู่ใน อยู่ด้านในนะครับเป็น เป็นเบอร์ร้อยยี่สิบแบบหนานะครับหนาพิเศษ ระบบการตั้งโซ่อัตโนมัติ นะครับไม่มีตัวตั้งโซ่นะครับ จะไม่เห็นตัวตั้งโซ่นะครับไม่ต้องตกใจนะครับไม่มีตัวตั้งโซ่นะครับจะเป็นตั้งโซ่แบบอัตโนมัติ นะครับ ใบ ใบตีดินนะครับ จะเป็นแบบรุ่นหนาพิเศษ หนาพิเศษนะครับแข็งชุบแข็งพิเศษ ครับทางเรา แถมมาพร้อมใช้นะครับแถมยอย แถมยอยมียอยให้ มีสลักให้ครบนะครับ น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันโซ่ เติมมา เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้อง ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มนะครับเอาไปใช้ได้อย่างเดียวเลยครับ ที่สำคัญนะครับมีรับประกันจากบริษัทนะครับหนึ่งปี นะครับรับประกันจากบริษัทหนึ่งปี นะครับมาดูครับ รับประกันจากทางบริษัทหนึ่งปีนะครับ มีเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ของทางร้านเราเอารุ่นใหม่มาส่งนะครับ นะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับโรตารี่สอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใส่รถไถกี่แรงนะครับ ทางร้านเรามีทุกรุ่นทุกขนาดนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ขอแจ้งอีกสักครั้งนะครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก นะครับ ที่อยู่นะครับตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ